มาครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมในการโอเคเราก็มาต่อเลย จะบอกไว้ให้นะโหนจะพูดกับเจ้าก็ต่อเมื่อนางเลือกแล้วเท่านั้นนางมักจะมีแผนและรู้ว่าอะไรเป็นอะไร อ้าว นี่เราจะมาเจอกับโหนเหรอเฮลก้ารู้ว่าพวกนั้นจะจับนางเข้าคุกไม่รู้สินะแสงสว่างกำลังบอกบางสิ่งกับนางหรือนางแค่รู้ล่วงหน้าสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างอาจจะทั้งคู่หรือเหมือนกันนั่นแหละ เอา สรุปก็คือสามคำที่พูดมาก็เหมือนเหมือนกันว่างั้น <laughs> แฟนนางบอกว่าเราควรพาท่านนายพลไปหานางหลังจากที่เราไปห้องใต้ดินด้วยกันสื่อกลางจะเป็นผู้นำเราไปที่ห้องใต้ดิน สื่อกลางนี้ที่นี้เป็นใครกันเนาะ สื่อกลางงั้นหรือเขาบอกเรื่องความลับของชาโดเขารู้ว่าห้องใต้ดินอยู่ที่ไหนใช่หรือเปล่าเขาติดต่อเจ้าด้วยความเต็มใจอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วชายแก่ผู้นั้นข้าทนเขาไม่ได้จริงๆเขาค่อนข้างประหลาดแต่สเวนบอกว่าเขารู้ว่าจะตามหาราชินีตัวจริงได้ยังไง อ้าวมีเงื่อนงำ ข้าว่าข้าพบชายแก่ของเจ้าแล้วนะพวกอันธพาลกำลังสร้างความเดือดร้อนให้เขาอยู่อ้าวต้องช่วยใช่ไหมเนี่ยงานนี้ <laughs> มาสู้ฮะ มาดูกันครับว่าชายแก่คนนั้นจะเป็นใครกันนะครับ นี่ผู้หลบหนีผู้นอกกฎหมายอ่า มาใส่เซตที่ไม่เข้ากันมาอีกแล้วนะฮะ <laughs> เกาะวีเจียนอาวุธไดนาตี้ <laughs> ดาวกระจายเป็นของเฮโร่เฮโร่เออ <laughs> มาใส่ของแบบไม่ซ้ำกันนะครับแหมมีแต่หมวกกับเสื้อเกราะที่เป็นแบบคลาสเดียวกันนะฮะ อืม เสื้อเกราะพลังน้อยไปนิดนึง แต่ <laughs> มันก็ยังตีไม่เข้าอยู่โอเคได้อยู่ นี่ ใช้ได้ แม่ มาฮะ part ที่หนึ่งผมอาจจะแบบพากเงือกงักนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเพราะผมรู้สึกแบบว่ายังไม่ตื่นนะครับคือตอนนี้นี่บอกเลยว่า <laughs> หลังจากที่ไปจิบน้ำมะนาวมาก็รู้สึกว่าโอ้ยกระชุ่มกระชวยนะครับแหม <laughs> กระชุ่มกระชื่นนี่อัดมุมแป๊บ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ตาย เฮ้ยไม่ทันวะเอ้ยไม่รอดคือเก่าพี่ชาย แหมโดนอัด <laughs> โดนอัดมุมนี่มันเสียเปรียบจริงๆนะฮะ แม่ อารีนาน่าจะมีคนหัวร้อนเนี่ยถ้ามีคนแบบเป็นสเต็ปอัดมุมอะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ แม่แต่ผมก็ไม่ได้เล่นนะนะฮะอารีนาขี้เกียจ <laughs> ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือดีจริงที่ได้พบท่านนายพลแห่งกองทัพแดงชาร์จในที่สุด ไม่รู้มาก่อนเลยว่าท่านติดต่อกับพวกชาวเหนือด้วยสื่อกลางองค์ชายทารันรู้เรื่องนี้หรือเปล่านะ ชิบะตะไอ้หนูองค์ชายยืนการให้ข้าทำเช่นนี้ด้วยตัวของท่านเองไม่มีการจัดการไหนในโลกนี้ที่เกิดขึ้นโดยปราศจากคำอวยพรของเขาก็คือ <laughs> ยินยอมแล้วสินะตามข้ามา คำปลุกใจของ ไอ แอน Crack โคมไฟของรินผมจะอ่านฝั่งซ้ายก่อนนะครับไม่แปลกหรอกที่พวกในป่าจะเรียกเขาว่าพ่อ ไอแอนแคร็กผู้จองหองสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นด้วยความกล้าหาญของเขามาฝั่งขวาช่างเงาผู้ดำเนินรอยตามปรัชญาแห่งความสมดุลโคมไฟลึกลับของเขาใช้พลังงานเงาในการทำให้พลังงานที่รุนแรงสงบลงเอ่อซ้ายหรือขวาซ้ายกัน จะบอกอะไรให้นะถึงข้าจะไม่ชอบป้อมปราการหรือพวกอมตะชนแต่ไม่มีที่ไหนเหมือนวีเจียนอีกแล้วดินแดนแห่งนี้ให้กำเนิดเราและนางรู้ว่าเมื่อใดที่ควรพาเรากลับไป โอ้ บุตรแห่งเพลิงรอดมาได้ก็เพราะแบบนี้พวกเขามีรากฐานที่มั่นคงเขาว่าไม่มีเงาในส่วนลึกเงาไม่เคยไปถึงที่นั่นไม่เคยเลย มันดูเศร้าๆยังไงวะ <laughs> เฉพาะผมคนเดียวป่ะเนี่ยจำไว้นะท่านนายพลให้รากของท่านฝังลึกลงไปใต้ดินแล้วเงาจะไม่สามารถทำร้ายท่านได้ ว้าวปรัชญา เยี่ยม เหมือนเดิมนะฮะเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง คนพวกนี้เป็นใครกัน ไม่รู้อะชาร์ตห้องใต้ดินลับของพวกเจ้านี้คนเยอะจริงๆ <laughs> แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่พวกเราด้วยสิสื่อกลางคนขององค์ชายมาทำอะไรกันที่นี่ข้าไม่เข้าใจเลย ถอยไปด็อกเตอร์ท่านจะได้รับการไว้ชีวิต อ้าวสื่อกลางเจ้ามันบ้าพวกเจ้าจะไม่มีใครได้รอดออกไปจากที่นี่ไอ้หนูไอออนระวังอย่าให้พวกโนแมดหนีไปได้แม้แต่คนเดียวล่ะ มาฮะสุดท้ายคือองค์ชายหักหลังเรานะครับโอ้โหตัวนำหาหายนะชื่อ แม่เจ้าเหมือนคนติดโรคเลย <laughs> แม่องค์ชายหักหลังได้อย่างไร โอ้พระเจ้าแม่ โดนหักหลังนะฮะหลังหักเลย เอาชุดเป็นไผ่มาเป็น <laughs> แต่อาวุธเป็นเฮโร่เยี่ยม มาฮะยกที่สอง Come on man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  อืม มาขอไปเด็กศึกไว้กัน บายบายพี่ชาย เฮ้อ แหมชอบท่ากระโดดของวีเจียนมากเลยนะฮะมันแบบดูทรงพลังมากตอนกระโดดชาโดมันอะ แหม ชีวิตจริงผมว่าพื้นแตกอะ <laughs> มีแตกกันไปข้างหนึ่งอะ โอเค ได้เกือบครึ่งแล้วนะฮะ ของเกลือ ไม่มีแบบ <laughs> ของใหม่มาให้หน่อยวะ พวกเรวอนอย่างเจ้าอธิบายมาดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ไม่งั้นข้าจะให้พวกของเจ้าฟาดฟันกันเอง โอ้ยโหดจังชาร์จ ชิบะตะไม่เกี่ยวข้องไอกับเรื่องนี้ปล่อยเขาไปเถอะองค์ชายไม่ได้บอกแผนการทั้งหมดกับเขาแผนนี้ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาคิดเอาไว้แล้วตอนนี้นายพลติดเชื้อหายนะตามที่ทารันต้องการแล้วหายนะจะสังหารท่านนายพลหรือมอบพลังใหม่ให้กับนางแต่ทารันไม่รู้ส่วนนี้ โอ้โหหักหลังได้ลงคอเจ้าแพร่เชื้อหาหายนะใส่ท่านนายพลอย่างนั้นเหรอข้าจะสังหารเจ้าตรงนี้แหละเจ้าโสโครกหาหายนะมันรักษาไม่หายขาด อ้าวชาร์จโกรธเลยนะฮะ ทหารพวกเจ้าไม่มีใครรู้ถึงพลังที่แท้จริงของประเทศตัวเองเลยเจ้าเกิดจะทำลายมันลงกับมือเจ้ามีโหนแห่งแสงสว่างอยู่เคียงข้าง ดีใจที่ได้พบท่านท่านนายพล ท่านจะนำวีเจียนกลับสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างเชื่อสิเราจะปกป้องท่านจากหาหายนะและบอกเกี่ยวกับราชินีตัวจริง เฮลกาสีผมสวยมากเลยนะฮะ <laughs> ตัวละครนี้มันไปโผล่ในอารีนานานแล้วนะครับผม ราชาได้ซ่อนตัวบุตรสาวคนเล็กในตอนที่นางติดเชื้อหาหายนะ มันช่วยชีวิตนางไว้แต่ทำให้นางต้องทนทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์ นิรันดรก็ได้สินะคำนี้อ่านนะ <laughs> พวกอมตะชนต้องการพลังอันยิ่งใหญ่ของทายาทหญิงเพื่อย้อนเวลากลับไปในตอนที่สเฟียร์ถูกทำลายพวกเขาเคยทำมาแล้วและก็จะทำมันอีกครั้งอ้าว ย้อนเวลาเออเป็นไปไม่ได้พวกชาโดว์ทำเรื่องน่าทึ่งได้แต่พวกนั้นดำเนินรอยตามกฎธรรมชาตินะ ชาโดว์ใช่แล้วแต่แสงสว่างนั้นมีพลังมากยิ่งกว่าชาโดว์หรือปรากฏการณ์ของธรรมชาติแสงสว่างเป็นที่มาของกฎเหล่านั้น อ้าวความจริงเริ่มคลี่คลายข้าทำเรื่องนัดพบผู้อาวุโสคนสุดท้ายแล้วเขามีของขวัญจากราชินีตัวจริงได้ยินมาว่าราชินีมาจากโลกเงาอ้าว ของขวัญงั้นหรือ ดาบยักษ์เล่มนี้ผูกจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ผู้อาวุโสจะมามอบดาบให้ท่านท่านนายพลถ้าดาบยอมจำนนต่อท่านนั่นไงต้องสู้นะฮะ <laughs> กูว่าแล้วมันไม่ได้ให้ง่ายๆหรอก <laughs> แม่ ซึ่งยังไงมันก็ไม่แจกให้เราหรอกฮะแม่ผมว่านะ แม่ไอ้ดาบยักษ์นี่เหรอที่จะเอามาให้เนี่ย ฉันมีในคอลเลกชันแล้วบ๊ายบาย <laughs> มาฮะยกที่สอง มา ผู้อาวุโส แม่ เราตีคนแก่เป็นงานอดิเรกเออเรียบร้อยโดนคนแก่สวน อ้าวสตันไปบ๊ายบายเรียบร้อยนะฮะ แหมชอบจริงๆเลยไอ้ดาบอันนี้เนี่ย ผมชอบแบบท่าฟันมันอะ มันรุนแรงมากนะฮะ ว้าวอีกสองตัวก็ได้จบแล้วนะฮะ ไม่ไงได้วะดาบนึกว่ามันจะไม่ให้ ข้าว่ามันดูเหมือนดาบทั่วไปนะเรื่องบ้าบอทั้งหมดนี่มันอะไรกัน ทำเสียงไม่ถูกเลยอะ master ของดาบเล่มนี้ก็คือผู้ที่ไม่เคยท้อถอยดาบเล่มนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งปณิธานอันไม่ย่อท้อของเขาปณิธานที่ทำลายภาพลวงตาและทะลวงกาลเวลาโอ้ ดาบนี้จะช่วยท่านนายพลเข้าสู่สะพานเชื่อม ว้าว เป็นอะไรหรือเปล่าท่านนายพลใต้เท้า อ้าว หาหายนะกำลังส่งผลกระทบกับนางเราต้องรีบแล้วอ้าว มาเปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะฮะ ข้ารู้จักทารันมาหลายปีเขาทั้งฉลาดและมุ่งมั่นที่จะช่วยผู้คนของเขาเขาเต็มใจแบกรับกับภาระการเป็นผู้นำแห่งที่ราบ โอ้โห พูดเข้าข้างไปไหมเนี่ย ทั้งหมดนั้นก็เพื่อปกป้องจูน ถ้าพวกอมตะชนรู้ว่านางคือองค์หญิงแห่งที่ราบโดยสายเลือด พวกเขาจะฆ่านางทันที อ้าว และถ้าทารันผู้สูงศักดิ์เริ่มจ้างนักฆ่าและแพร่เชื้อหายนะแล้วก็ นั่นหมายความว่าเขากำลังสิ้นหวัง หมายความว่าโลกกำลังจะถึงจุดจบยังไงล่ะ อ้าว มีชายผู้หนึ่งที่ทารันไว้ใจยิ่งกว่าตัวข้าเสียอีก เป็นอดีตทาสรับใช้ที่ภักดีต่อพ่อของจูน เขาชื่อเวย ไม่แน่ใจนะครับอ่านชื่อถูกเปล่า ถ้าจะมีใครสักคนที่รู้ว่าทารันกำลังทำอะไรอยู่ คนคนนั้นก็คือตัวเขา และเขาก็อยู่ที่ในเมือง ข้าว่าท่านควรไปหาเขาเพื่อหาข้อมูลนะ ต้องไปสู้กับเวยใช่ไหมเนี่ย เวย ยังไงอ่ะ ไม่มั่นใจนะครับ จะอ่านชื่อยังไง สายลับทารัน สายลับของทารันใช่ไหม คนทรยศ อ้าว นี่มันอะไรกัน นี่มันไอ้ไอ้คนที่เราเจอตอน part แบบยังไงอะ <laughs> มาคัส part one เลยนี่ <laughs> แหม่ ใช้ตัวประกอบแบบ <laughs> ตัวละครคุ้มจริงๆเลย Shadow Fight นิกิเนี่ย <laughs> มาฮะ แหม่ รอบนี้เอา <laughs> เซตรีเจียนมาหมดเลยนะฮะ แกเปลี่ยนอนาคตไม่ได้หรอก โอ้ยเหรอจ๊ะ แหม่ ฉันเปลี่ยนอนาคตไม่ได้ แต่ฉันจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดปะเพราะฉะนั้นส้นตีนไปกินหนึ่งรอบ <laughs> เรียบร้อยนะฮะ จบ โอ้โห ชอบอะ แหม่ ชุดมันดูใหญ่มาก แต่ผู้หญิงตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> แปลกนะ ตอนไปใส่ชุดเฮโร่นี่ตัวแบบผอมๆ พอมาใส่ชุดวีเจียนเนี่ยแบบ โอ้โห <laughs> มันไม่หลวมบ้างเหรอ <laughs> เจ้าทรยศพวกเรางั้นเหรอ สื่อกลาง ตอนนี้เจ้าเป็นพันธมิตรกับพวกที่ทำให้ทุกคนที่อยู่ในที่ราบต้องอยู่อย่างเร่ร่อนชั่วนิรันดรอย่างนั้นเหรอ อ้าว แหม่ชื่อเว่ยสินะชื่อมัน ข้าใช้สามัญสำนึกในการผูกมิตรเว่ย องค์ชายกำลังยืนอยู่บนขอบเหว และเขาตัดสินใจที่จะดึงเราลงไปด้วย เราต้องหยุดเขาเพื่อจูน เจ้าไม่เข้าใจ องค์ชายรู้ว่าใครคือ master ที่แท้จริงของโลกนี้ พวกเขาได้คุยกัน โลกเงาจะกลืนกินโลกของเราในไม่ช้า แต่ทารันจะปกป้องที่ราบ เขาได้ทำการตกลงกับ master เอาไว้แล้ว หายนะจะกลืนกินวีเจียน และเราจะลงหลักปักฐานได้ในที่สุด อ้าว ทารันเข้าใจผิดแล้ว เขายังเด็กเกินไป เจ้าทำข้อตกลงกับพวกชาโดว์ไม่ได้ เราทุกคนจะกลายเป็นทาสรับใช้ของหาหายนะ ทั้งป้อมปราการที่ราบและป่า วินเหมือนจะเข้าใจทุกอย่างนะฮะ ไอ้นี่มันฉลาด ถึงเวลาไปเยี่ยมทารันแล้ว และค้นหาว่าสะพานบ้านั่นมันอยู่ที่ไหน ถ้ามันจะรักษาท่านนายพลได้จริงอะนะ จุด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  มาฮะ ความหวังอภิปรีเติ้นเหลาทำงานไม่สำเร็จอย่างนั้นเหรอ แต่มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วละ ท่านติดเชื้อแล้ว ท่านมีเวลาเหลือไม่มากแล้วใต้เท้า เจ้ายุ่งผิดคนนะเพื่อน สเวนบอกให้ข้าปกป้องท่านนายพล ดังนั้นถ้าความตายมาหานาง ข้านี่แหละจะเอาชนะความตายเอาให้ถึงตายเลย I am correct ชอบอะชอบตัวละครตัวเนี้ย เรารู้ว่าท่านทำข้อตกลงกับ master แห่งชาโดว์องค์ชาย ข้าไม่อาจสนับสนุนให้ท่านทำได้ ท่านกำลังพาพวกเราไปสู่หายนะ สะพานเชื่อมอยู่ที่ไหน ตอบมา พวกเจ้าเอาชนะ master ไม่ได้หรอก เขาสูญเสียบ้านเกิดไป และตั้งใจจะยึดโลกนี้เป็นของตนเอง เป็นโลกเงา อ้าว ข้าจะไม่ทรยศเขา ไม่อย่างนั้นที่ราบจะจบสิ้นแน่ ข้าจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น ก็ต้องสู้เหมือนเดิม <laughs> คิดไม่ออกให้สู้กันไว้ก่อนนะครับ เกมนี้ คำว่าตกลงมันไม่มีอยู่จริง <laughs> สู้กับทารัน ท่านมีรสนิยมดีนี่ แหมขอบคุณก็ชุดเดียวกับนายเนี่ย ช่วยด้วย เอ้า แหมมันเป็นชุดอีเวนต์นะฮะ ซึ่งมาไวไปไวนะครับอีเวนต์นี้ ออโรรา ชื่อนกมันสินะ อื้อหือ มันโจมตีอะ ผมมีขโมยเลือดด้วย เยี่ยม นายขโมยเราก็หิว <laughs> แต่เสียดายอะทารัน อื้อหือ ต้องทุ่มอะไม่ได้ ว่าจะอยู่เว้นซะหน่อยผมกลัวชาโดว์เขานะฮะ จับทุ่มเลยดีกว่า <laughs> ไม่ใส่หมวกมาสู้ฮะ การต่อสู้นี้เป็นเกียรติแก่ข้า โอ้ แน่นอน อุ้ย ไม่ทัน อุ้ย จะจับทุ่ม ไอ้บ้าเอ้ย นกมันอะไรว่าชาโดว์อีก เหลือสักอย่างเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะฮะ แม่จะจับมันทุ่มอ่ะ เมื่อกี้คอมโบได้ไหมฮะ โอ้โห แต่มันก็โจมตีแรงเหมือนกันนะ ขนาดชุดผมแบบรวมๆทั้งเซตแล้วแบบเกินสองแสนยังแบบตีแทบไม่ค่อยเข้าเลยนะฮะ คือเข้าแต่แบบไม่ได้เข้าแบบขอบคุณ แทบไม่เข้าเลยทีก็คือลองสังเกต part ก่อนๆนะฮะ คือแบบมันแบบยังไงอะ <laughs> รถก็แบบรถหวบเลยนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยหวบเท่าไหร่ ก็แปลว่ามันก็อึดพอตัวแหละไอ้ทารันเนี่ย <laughs> ข้าเหนื่อยง่าย โอ้เหรอ มา ขอใช้ชาโดว์คืนหน่อยแล้วกัน นี่แน่ เออ มา อัดเข้าไป เออโอ้แล้วว่า ขอชาโดว์อีก อือหือนกยักษ์ บ้าจริง มันดูดชาโดว์เราไปฮะ งั้นก็โดนจับทุ่มซะมึง เข้ามุม เรียบร้อย โอ้โห นึกว่าจะต้องทุ่มรอบสอง <laughs> แม่ โอ้ ทำไม part นี้สั้นจังเนี่ย รู้สึก part แรกก็ฟาดไป ยี่สิบ นาทีไปนะฮะ part นี้แค่แบบ สิบสี่สิบห้า นาทีเอง โดยประมาณนะ ชิบะตะบอกข้าที เรารู้จักกันตั้งแต่ยังเด็ก เจ้าคิดว่าข้าทำเกินไปหรือเปล่า แต่เจ้าควรที่จะเข้าใจนะ ข้าจะไม่เป็นทาสรับใช้ของชาโดว์องค์ชายของข้า ข้าจะซื่อสัตย์ต่อท่านตราบที่ท่านยังมีสติ ถ้าเป็นเช่นนั้น บอกเราทีว่าสะพานเชื่อมอยู่ที่ไหน เป็นเงื่อนงำอีกแล้ว ข้า ข้าเคยไปที่นั่นครั้งหนึ่งตอนเด็กๆ ข้าเคยป่วยและเกือบเสียชีวิต ข้าไปที่นั่นและพูดกับเสียงชาโดได้เพราะแบบนั้นจุดเริ่มต้นของสะพานอยู่ในหุบเขาแห่งเหยี่ยว แต่เจ้าจะเข้าไปไม่ได้ โอ้ จริงสิ ท่านนายพล อืม ยังไงเราก็ต้องถึงจุดจบอยู่แล้ว ปีกเราหักตั้งแต่ต้น แสงสว่างรับรู้ความเจ็บปวดของท่าน ทารัน แต่ความเจ็บปวดไม่ได้มอบสิทธิ์ให้ท่านทำร้ายผู้อื่น แสงสว่างจะให้อภัยและมอบพรแห่งความหวังแก่ท่าน ขอเพียงมีความเชื่อ ได้เวลาแล้ว หุบเขาแห่งเหยี่ยวรอเราอยู่ ถึงเวลายุติการปกครองของอมตะชนและนำราชินีกลับมา โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะอัดต่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะแยกเป็น part ๆนะ